โอเค สวัสดีครับผมทุกคนก็มาอยู่กับ Ghost Recon Wildlands นะครับ กับผม The Mash Gamerz โอเค Capture the Chemist นะครับ ตอนนี้ ไออะไรนะ เอ่อ Chemist นี่มันนักเคมีวิทยาใช่ไหม โอ้โห เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราต้อง เราต้องจับเป็น เราต้องจับเป็นนักวิทยาศาสตร์อ่ะ อืม โอเค ดู กัน
Hostiles in the area. Stay frosty. We got a Sicario by the ruins.
มันน่าจะมี sniper ด้วยแหละ โอเค อ่ะ เราส่งโดรนไปดูดิ
Drone is airborne.
มีไหมอ่ะ sniper sniper
I see a second target.
โอ้โห
I got a third target.
มีเพียบเลย เพียบเลย เพียบเลย โอเค รู้เรื่องเลยตอนนี้ ค่อยๆ ค่อยๆดูก่อน อ่า ตายไปหนึ่ง นะ ครับ
That was fucking close.
เออ
I got one narco, sticking close to that Santa Blanca pickup.
อืม ค่อยๆ ค่อยๆ เพื่อนๆอยู่ไหน ต้องเงียบๆเข้าไว้นะครับ ต้องเงียบๆเข้าไว้ ไหน
Hold up, they're gonna spot you.
เสร็จไปอีกหนึ่งนะ
Damn it, here we go. This gotta be the lab. Let's sweep the place and grab this chemist Bowman's after.
Watch those chemical stockpiles. You put a round in one of those and shit's gonna get real unpleasant.
Copy that.
อ่า โอเค ตายไปอีกหนึ่ง อุ้ย intense มากๆ มีมาอีกไหมอ่ะ
Yo, we got a cartel L T inside the H Q building.
ครับผม โอ้โห เริ่มเสียวแล้วเนี่ย เริ่มเสียวแล้วนี่ โอ้โห
Back it up, they're gonna see you.
I've got eyes on the chemist. The lieutenant's trying to escape.
Keep it quiet, they know we're here. Opening fire on these fuckers. Ready to fire.
อ่า ขี่เลย เอาเลยครับ ยิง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  นั่นแหละครับ ยิงไปเลย ยิงไปเลย นั่นแหละ เอา ไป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 
Good shooting. We've got the package. Let's move.
อ๋อไป ไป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  ใส่เข้าไป เข้าไป เอ้ย ไม่ใช่นี่ ไปไหนอีก เราจะไปไหน ไป อืมโอ้ย มันมันอย่างนี้สิครับ ต้อง mission นี้ มึงไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไร ช่างมึงก่อน อ่า
Making a big mistake.
What the hell
No chingues, déjame. How about you just let
โอ้โอ
I'm engaging tangos.
อืม แม่งเอ้ย ตายแล้ว ใครอ่ะ ใครสิมาหาเรา โอ้โห ตายเลย แม่งเอ้ย ขับรถ ขับรถ ขับลา เราต้องหนีก่อน โอ้โห ควัน ควันขโมง ควันขโมงเลย
This is a mistake! No soy narco, I just make energy drinks!
อืม โอ้โห ควัน ควันเยอะมาก ไปกัน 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 mission น่าจะ pass และ extract chemistry bravo โอเค โห ควันขโมงเลย อ่า อ่าทางนี้
Coming up on the rally point. Let's get this done.
ครับผมถึงแล้ว
Ya, ya, ya está. Ya me, ya me entrego.
เรียบร้อย โอเค ไป โอ้โห ควัน น่า จบ mission หนึ่งครับผม ไหนมาดูวิดีโอกัน ต่อ
How many times do I have to tell you?
ฉันบอกนายกี่ที แล้ว
I'm just a chemist.
ฉันเป็นแค่ chemist คนหนึ่ง ฉันเป็นแค่
I get it.
อ่ะ
The cartel told you that if you were ever arrested, just tell the cops
ฉันรู้ ไอ้พวกคาเทลบอกว่า
you're an employee of the factory, you work on energy drinks, and sooner or later someone will show up to bail you out.
อืม อ่า บอกว่า
Am I right?
นาย นายโกหก ทุกคนบอกให้นายโกหกเวลานายถูกจับได้
Let me clarify the situation for you.
ถูกไหม ให้ฉันเคลียร์นิดนึง ให้ฉันพูดให้เคลียร์นิดนึงก่อนนะ โยนอะไรมาให้วะ
We're not the cops.
เราไม่ได้เป็น ตำรวจ
No one is coming to bail you out.
และไม่มีใคร มา
You have exactly two choices.
เอานายไปแน่นอน
Either start giving up the formula, or start giving up your fingers.
นายบอกสูตรมาหรือไม่ก็ ตัด
You're a smart guy.
นิ้วนาย
What'll it be?
เอาเลย ว่าไง นายจะทำไง จะตัดนิ้วหรือจะจะบอกสูตร จะบอกสูตรยา คือยากระทิงแดงที่มีโคเคนอะ เอ็มร้อยที่มีโคเคนอะ มึงจะเอายังไง มันก็ต้องเซ็น บอกสูตร เรียบร้อย โอ้โห ควัน ขโมงครับ ควัน Mission Complete ครับผม โรมันโซ อืม โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูซิว่ามีปืนใน loadout มาดูใน loadout กันหน่อยดีกว่า อืม ปืนนี้ ปืนนี้มีอะไรบ้าง มี scope ไหม มี muzzle เป็น stock muzzle ไม่เอา suppressor อ่า ขอดู อ้าว มันเป็น มันมีอะไรเนี่ย Reduce the sound of gunfire, the cost of stopping the power. อืม อ่ะ อ้าวเฮ้ย อืม เนี่ยไม่ชอบอันนี้ อ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อืม ปืนนี้ damage น้อยกว่า แต่ก็ยิงไปเถอะใช้นี้ดีกว่า อืม เอ็ม ไฟว์ โอเค งั้นเราไปเล่น mission ไหนดีนะ ตอนนี้มันคืออะไรเนี่ย สีส้มกับสี อืม ไป ไปเล่น Story Story Mission ดีกว่า
The cartel is using a local quinoa factory to package and smuggle cocaine. Get in there and shut the place down.
อืม โอเค มัน
Buckle up, people.
กำลังแพ็คของใช้คีนัว อ้าว มาดิ
To the market, Jeeves.
มาทางนี้ดีกว่าไหม นี่ อ้าวอ้าวอ้าวอืม อยู่นี้ดีกว่า อย่าเพิ่งไปไหนเลย ไหน ดูลงโดรนไปดูดิ
Marking a hostile. It's close to some locals. I'm spotting another tango.
สองสามตัว
I got a third.
โอ้
Target spotted.
โอ้โห เยอะมาก โอเค ตัวหัวหน้าอยู่นู่น Heavy Soldier อ่าฆ่าให้หมด
I've got eyes on the captain.
โอเค นี่คือกัปตันใช่ไหม Veteran Soldier แล้วก็ โอเค ไป จริงไม่ให้ตายเลยนะ อย่าให้มันรู้อ่ะ อืม ยิงมันยิงมันให้ มีอยู่สี่ตัวใช่ไหม เดี๋ยวก่อน มีเยอะอยู่
I think they found their pal.
Fucking hell! Weapons free, weapons free.
อ่ะ ยิงยิงยิง หมดหรือยัง
Shit, take cover!
อ้าวมีใครมาหาหน่อยเร็วๆมาช่วยกูหน่อย มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย อ่า มีเหลือเหลือเหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือตัวเดียวปะ
Thanks.
เหลือตัวเดียวก็ยิงสิครับ จบ หมดไหม หมดไหมมึงหมดไหม
We're clear.
เคลียร์สิครับอ่าไปดู Intel ดิมีอะไรบ้าง อ่า นี่ไงเอาอะไรดี Rebel Ops กับอ่า Locate Supply Rate อ่า Locate Bonus ไม่ได้ไม่เอาเอาเอาเบอร์หนึ่ง อ่ามีการถ่ายรูปด้วย
Hey, I found details on an S B supply helicopter. All we have to do is hijack it and deliver it to the rebels. Simple, right?
อ่า ไฮแจ็คตรงนี้ใช่ไหม อยู่ไกลเหมือนกันนะเราอยู่ไหน เราอยู่นี่เลยเหรอ อืม อย่าพึ่งเลยไหม โอเค เราไปที่นี่ดีกว่า อืม ไปขโมยรถแล้วก็ขับรถไป อืม นี่
We'll leave a marker so the rebels can pick up the supplies later.
ไป ไม่ใช่สิ หรือเราจะขับรถใหญ่ ไม่เอา เราขับรถเล็กดีกว่า ขับรถเล็กขับง่ายดี ขับไปดีกว่า อีกหนึ่งกิโล
Better not roll this thing.
อ้าว อะไรมึงมาดิ อ้าว ไป ไม่จำเป็นต้องอยู่บน ไม่จำเป็นต้องอยู่บนถนนตลอดแหละแต่ว่า โอ้โห แม่ง ขับรถ โอ้โห เห็นแล้วเหนื่อย ดีเทล เยอะจัด อีกหกร้อยกว่า เมตร
Where do you think this rail line runs?
I bet it takes you all the way to the Brazilian border. It's probably one of the cartel's main smuggling routes from Remanzo out of the country.
อีกสี่ร้อยกว่าเมตร อืม ไป ไปตรงนี้ดีไหม
The drone is up. Marking a captain. Got another tango.
Roger. Let me get in position.
Tango number three.
Ready to engage.
Looks like they're feeling froggy.
Oh, here we go. They've seen us.
ไม่มี
You guys all good? Damn, I love this job.
อ่ะ แท็กก็ไปซะ โอเค อีกสามร้อยกว่าเมตร ไป
Enemy activity. Stay sharp. Yo, cartel gunman. There, at the checkpoint.
Sniper out there.
ยิง sniper ครับ อ่ะ ยังไม่มีอะไร
Watch out. Place is rigged with an alarm.
อืม
Got another tango. I got a third target.
เยอะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ อ๋อไหนอะมันเย็นแล้วอะ
I got one narco.
Where you got him?
อืม
I'm moving to position. Good to go.
Hang back, that tango might spot you.
Target lost.
Ready? Open fire.
Copy.
Got him. He's down.
That's the quinoa plant. If we get in there and take out the assembly line, we could shut down the whole place.
They're onto us. Watch out. No, take cover.
โอ้โหเหี้ยมันมืดเลยทำยังไงอ่ะโอ้
Shipping manifest from a quinoa processing plant.
โอเค เดี๋ยวเราเล่น mission ต่อไปที่หลังดีกว่า ตอนนี้มันวิดีโอมันยาวมากแล้ว เดี๋ยวรอวิดีโอต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวจะมาจบ mission นี้ให้ดูเนี่ย Stop the factory conveyor belt เนี่ย โอเคนะครับ